เห็นยอดเขาไหม
ไม่เห็นยอดเขาเลยเพราะเมฆบังหมดเลย
นิโก้ Station นะ สวยมากเลย สีชมพู
You have arrived at the destination.
แล้วก็เนี่ยโทบุ Station
Nikko Area Information มีให้เลือกภาษาไทยด้วย
เมื่อวานเราไปนี่สะพานชินเคียวเราก็กดเข้าไป
นี่ไงสะพานชิเกียว
สมมติกดตรงนี้ก็จะบอกว่าสะพานอันงดงามแต้มด้วยสีแดงศาลเจ้านิโก้โทชุกุ
แล้ววันนี้เราก็ไปนี่ไง
คราวนี้หลังจากนั้น
เนี่ยเราไปตรงนี้
ทางวกวนจำได้ป่ะดูดิ
เคกน
เคออนเคนอน
เคกน
นี่ แล้วเราก็ไป
ทะเลสาบซูเซนจิ
อ้าวสูงสุดของญี่ปุ่นเลย
ตอนนี้คือ city tour อยู่มาคืนที่2เดี๋ยวจะไปเดินหากาแฟกันนะครับ หน้าตาสาย fighter น่าดูเลยเนี่ย
จังหวะการถ่ายของหนูมันมองกล้องด้วยอ่ะ
อะไรใครมอง
แมวไงสุดยอดเลย
จังหวะการถ่ายใครมองนะ
แมวมองกล้องด้วยสุดยอด
อ๋ อคำว่าแมวมองมาจากตรงนี้ซิลินเนี่ยไล่ถ่ายโปสเตอร์ใช่ไหมส่วนแม่ก็ไล่ถ่ายร้านกาแฟ เป็นไงกระเด็นออกมาเลยก็อย่างที่บอกร้านกาแฟเขามันต้องการความ privacy ไม่รับเด็กอายุต่ำกว่า10 ขวบคือบางร้านเนี่ยไม่รับเด็กเลยความ คือส่วนตัวสำหรับคนที่มาดื่มด่ำกับกาแฟนะครับ
ถ่ายรูปก่อน เจออย่างนี้ก็ต้องถ่ายรูปสิคะ
เราจะไปไหนกัน
ไปกินซูชิ
กินอีกแล้ว
ไปไหนต่อคะคุณพ่อ
คุณแม่จะไปกินซูชิไปเลยพวกเรา yacco sushi
เขาบอกว่าซูชิ and เทมปุระโอเค
ซูชิ and โอเคโอเค
อย่างอื่นก็ไม่ได้
ที่
中トロ、大トロも入ってる。
This one
ワン。はい。
tuna one
はい。
and where's tempura? อ่ะ tempura one.
ワン。
โอ้โห ชื่อร้านยักโคยักคุณ
yacco sushi
เข้ามาถึงเนี่ยก็พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้กรุบกริบฮาลาลฮาลาลูเนี่ยเขาพอเข้าใจ ร้านเนี่ยก็คือตัวบริการเนี่ยตัว service เขาก็แนะนำว่าทานได้เฉพาะซูชิกับเทมปุระนะครับก็
สลามอะลัยกุมวะเราะตุลลอฮ์
ใน มีคน
แล้ว
เยี่ยมมีคนช่วยรีวิว
มาร้านอะไรครับที่ผมมา ร้านอะไรครับ มาร้านอะไรครับ
yacco sushi
เดี๋ยวนั่นแหละคุณซูชิ
และ
ยาโคร้านแรกคูณซูชิไม่ใช่ยาโคจะมีเมนูอื่นๆในร้านนี้ด้วยแต่โอเคเทมปุระเขาทอดแยกเพราะเทมปุระเนี่ยมันจะต้องทอดในเตาเทมปุระส่วนซูชิเนี่ยการที่เราจะทำให้ซูชิเป็นฮาลาลเนี่ยข้าวและก็ตัวปลาที่โปะนะครับ
จ้าจ้าหัวเราะ ใส่เสื้อ ที่ลีน นี่เหมือนกัน
ข้าวเนี่ยปกติข้าวซูชิเนี่ยนะเราทานไม่ได้นะเพราะใส่มิสุกันมิสุกันเนี่ยเป็นชื่อเรียกของเหล้าผสมข้าวเพราะเรียกทับศัพท์เพราะนั้นเนี่ยเขาใส่ตัวนี้เข้าไปเราจะทานไม่ได้นะครับแต่จริงๆปัจจุบันในพวกมิสุกันฮาลาลเนี่ยก็มีนะครับแต่ถ้าร้านเนี้ยเขาจะไม่ใส่นะครับท็อปปิ้งนี่เป็นปลาเนี่ย ตัวซีฟู้ดเนี่ยทานไม่ได้ก็พวกปลาไหลเพราะพวกนั้นเนี่ยมันหมักสาเกมาเพราะนั้นซูชิที่ทานได้ก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่งทำซูชิที่เป็นฮาลาลให้เราก็คือ ในข้าวซูชิที่ปั้นออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ใส่มิสุกันซะก็จบนะครับและในส่วนของซอสนะครับ
อร่อย
นี่คือ
ซอสอร่อย
ดม ชัดเจนมาก อันนี้คือโชยุฮาลาลุดมกลิ่นรู้เลยนะครับ อันนี้ลองเป็นโชยุทั่วไปในร้าน ไม่ต้องห่วงเลยแน่นอนนะครับกลิ่นเหล้าลอยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้เทมาปุ๊บแค่ดมปุ๊บเนี่ยกลิ่นเหล้าชัดเจนมากคนละกลิ่นกันเลยนะแม้จะเป็นโชยุก็ตามนี่มันจะขึ้น
ขอดมหน่อยนะคะ
ลองมาดูพี่ลีลองดมสิว่ามันจะเหม็นไหม
พี่ลินลองดมดิพี่ลินดู
อันนี้
เทียบกัน
ที่เมื่อกี้เขาเอามาให้เรา ต่างกันไหม
ตกลงรู้เรื่องไหม
มันไม่รู้สึกว่าอันนี้เหม็นแต่มันรู้สึกว่ามันต่างกันขอลองหน่อย
<laughs> อ่าดม ต่างกันยังไงพี่ลินที่บอกต่างกันนะ
ลองดม
รู้สึกว่าอันนี้มันแบบเปรี้ยวๆฉุนๆ
เออใช่กลิ่นมันจะฉุน
นี่แหละ เขาก็แยกใส่ถ้วยต่างหากมาให้นะครับ
อ่าโอเค
อันนั้นฉุนๆอ่ะอันนั้น
นี่แหละเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า
โอเคถูก
ญี่ปุ่นก้าวหน้า แม้แต่กระทั่งเมืองเล็กๆนะครับ อย่างตรงเนี้ยเมืองข้างๆนิโก้เนี่ยเขาก็รู้จักมันอยู่ในตัว Muslim Friendly Restaurant
รสจะลองคืออันนี้
ที่เป็น guide map นะครับ อย่างถูกต้อง
ไก่แบบ
นะครับ guide map อันนี้ของนิโก้นะครับภาษาอังกฤษ
ไก่แบบไก่แมปไก่แมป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 ไก่แบบ
เขาแนะนำไม่หมดเลยชัดเจน ร้านหลาย ๆร้านเนี่ยต้องขับรถหากัน แต่บางร้านก็อยู่ตาม station เราก็จะมาตาม guide map พวกนี้นะครับ
เฮ้มานี่หน่อยเฮ้
มากุโรซาชิมินะอันนี้
これ赤身、
อากามิ
大トロ、
โอโตโร่
中トロ。わさび OK？
โอเค
大丈夫？
โอเค
大丈夫？
เห็นทีเขาเต็มที่
อ๋อ
Hi
เทมปุระ อันนี้เชฟจะมาเสิร์ฟเองนะ
เทมปุระของอันนี้
こちらツナ握り。
ฮะ เชฟมา3คนไม่ซ้ำคนเลย
ทูน่านิกิริ
はい。
ทูน่านิกิริ
ツナ握りです。
โอโทโร่ right
大トロ。
This is Otoro
อากามิ
大トロ赤身。
ฮะ
Akami and this
นี่จะ
อร่อยแน่เลย
たたき。
อ่าฮะตาตากิโอเค
Yeah. じゃあ巻物。
ว้าว
กับมากิโมโน thank you
Yeah.
แบ่งกิน
You're welcome.
ร้านเนี้ยเชฟ3คนมาเสิร์ฟอ้าวเนี่ยเชฟคนที่4นี่ Hi
สี่คนแรก
お寿司。
ซูชิ
Yeah. Japanese お寿司。
นี่
ฮามาจิทูน่า
パティツナ。
fatty tuna
fatty tuna
数の子、卵。 Shrimp. Yeah. これ boil。
shrimp boil อ๋อ
Boil。
boil shrimp
Yeah. アジ。
อาจิ
อาจิ
小肌。ホッキ貝。ホタテ。
ขอกินหมดได้ไหมอ่ะ
thank you เนี่ยดูสิอลังการงานสร้างแค่ไหน
งั้น
อันนี้แหว่งไปแล้ว
พี่จองสองอันนี้นะคะ
ได้เดี๋ยวแบ่งกันนะครับ
นี่จองอันนี้
ก็ เดี๋ยวชิมขอซาชิมิก่อนเลยนะ อร่อยมากเลย
ยังไม่ทันกินเลย
พร้อมนะดูนะ
บิสมิลลาห์
ชูโทโร่ อุณหภูมิห้อง เด็ดเมื่อกี้ทานยัง ลอง
อ่ะ
ต่อไปที่
เนี่ยอันเนี้ย
จองแล้วนะคุณแม่ผัดกุ้ง
อ่ะ
ลองแล้วนะพี่ลิน
น้ำตาไหล ไม่รู้พูดว่าไงเลยอ่ะ
เพราะอร่อยมาก
ใช่
เออระวังหกระวังหก
พี่เราไม่กินงานได้ไหม
นี่ซูชิบ้างเนื้อขาวนี่
อันนี้ตัวนี้อะไรนะ
ฮามาจิ
ทำไมต้องเรียงตามขั้นด้วยอะคะ
เออ
วิธีการกินของเขาจะได้สีเนื้อปลาใช่
เออไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบหยิบชิ้นไหนกินนะ
สีอ่อนเป็นสีเข้ม
แล้วถ้าเราไม่ไล่ได้ไหมอะ
แล้วแต่เรามันแล้วแต่
ก็แล้วแต่เรา
taste แต่ละคน
บางคนก็ไล่บางคนก็ไม่ไล่ขอจองโฮตาเตะนะ
อ่า เดี๋ยวก่อน นี่ เวลาที่เขาชอบบอกกันว่าเวลาจิ้มซูชิให้เอาเนื้อปลาพลิกลงใช่ป่ะเอาเข้าจริงๆอ่ะคนญี่ปุ่นก็เอาข้าวจิ้มนะครับอันนี้เป็นมารยาทในการทานก็จริงแต่มันแล้วแต่
อ่ะโฮตาเตะอันนี้
taste ของแต่ละคนนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมารยาทที่มันไม่ดีนะครับเราก็ดูลอกชาวบ้านเข้ามาเลยนะลอง โอเคก็ได้คุยกันคร่าวๆก่อนนะเนื้อปลาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับขออนุญาตไปทานก่อนตอนนี้เด็กกวนมากว่าวาซาบิเต็มไปหมดนะ
คือวาซาบิ
หลังจากเริ่มทานเนี่ยกุ้งเทมปุระขนาดหางยังอร่อยทอดอร่อยมากเทมปุระอร่อยมาก
กุ้งใหญ่เออ
กุ้งตัวเท่าแมว
กุ้งใหญ่
ข้าวซูชินะ
ไม่ได้ใส่มิสุกา
ไม่ใส่มิสุกัน
ปลาอร่อยมาก
อร่อยนะ พี่อันที่หนูจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คือปลาอร่อย ปลาอร่อยข้าวอร่อยแต่รสชาติข้าวคือ basic ต้องพูดกันแบบนี้
มันคือ รสชาติข้าวคือมันไม่ได้ปรุงอะเอาง่าย
มันจืด มันไม่ได้ปรุงอันนี้คือโอโทโร่
อร่อยจริง กินค่ะจริง ไม่ไม่ชอบแซลมอนอันนี้
อันนั้นมันคือมากุโระญี่ปุ่นไม่ฮิตแซลมอน
นี่คือเซตมาตรฐานของที่จัด
เด้งอร่อยมากเลย
นี่ไงกุ้งเด้งอร่อยมากดังไปทั้งร้านเชฟโอ้โหเชฟอมยิ้มอยู่นู้นแล้วนี่ชอบอีคุระมากโอ้ยข้าวติดปาก
มันกินไม่อิ่มอ่ะพี่ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึ
ห แบ่งกัน เนี่ยมีอะไรก็แบ่งปันกัน <laughs> พี่สาวทำหน้าเมื่อยใครบอกมากับเด็กแล้วจะสงบร่มรื่นมีเรื่องกันทุกวันใช่ไหม
เรียบร้อย
อร่อยไหม อร่อย ก็ เรียบร้อยเป็นร้านที่อยู่ที่ แถวๆโซนนิโก้นะครับ
พี่พิม ไป8ตัวแล้ว
เป็นร้านซูชินะครับ Muslim friendly
คิโนกาวะ
โซนคิโนกาวะยังไงก็ ทำดินลานะก็หาร้านกันจนเจอได้มาลองนะครับหิวซูชิอยากมาเจอขอตัวขับรถกลับโรงแรมก่อน ยังไงพบกันในตอนหน้านะครับอัสสลามุอะลัยเดินไปบอกพี่เขาเลย
คิวพี คิวพี
Check please.
はい、ありがとうございます。
Thank you. Bye bye. Bye bye.
อ๋อนี่เขารับจัดเป็นเซตนี่เอาไปดูก็ได้นะเนี่ย
นี่มีรับไปจัดเป็นเซตด้วยเป็นตัวอย่างเวลาทำที่ร้านไง ไปพวกเรา
บ๊ายบาย สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่ทะเลสาบคาวาคุจิโกะ
ทัวร์หอยทากเราเคลื่อนทัพเหมือนเดิม เสาเนี่ยเขาคาดว่าพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นจะเข้า
แค่1 นาทีก็ต้องรอนะเข้าร้านไม่ได้เขาบอกเขาเปิด10 โมง
สองแก้วแรกของร้านในวันนี้นะครับเป็นของเราสองคน ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
หมู่บ้านน้ำใสค่ะโอกิโนฮักใส
ใสจริงไหม